เอาเสียงลงแน่ล่ะ เอาเสียงลงแน่
โอ้ยหนึ่งวัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆอาหารเช้าวันนี้ แกงไข่ โอ้ยแมงวันเนาะอันนี้สมหน่อไม้พี่น้อง หนึ่งแล้วมาเห็ดห่อสม
อะไร
ปิ้งสิ้นแหง แกงหน่อไม้เมื่อวาน มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันอะไรแม่ใหญ่ไปใส่หำ ปาดเขาแก่พี่สังผูกเกิดกระพุ้ยผู
สบายดีพี่น้อง
มาหามบอกกินบ่ลูก เออ
เอ้ยหนึ่งวัน
แม่โหลดเนี้ยออกมาเหล่นเปื่อนเบิ่นเลย
เด้อ
หามบอกกินบ่ลูกแกงไข่นี่ เฮ้ย บอกกินบ่แกงไข่ สบายดีพี่น้อง ขัวไข่นี่บอกกินบ่นี่ โอ้ยแมงวันเอ้ย ให้มาสอนนะ
เคยหลาก็เอื้อยเอื้อยว่ามึงสอนก็คือปลานี่นะกุ้งนะ ลายเลียโล
กุ้งไม่ใช่
คือน้อง
มันมือนี้จ้ะ
ไปใส่ไปบาย อืม
ก็เพื่อนป้านิ่นก็จะปล่อยกี่ไปเห็นจะกินเด้อแล้วก็แซ่เบิด
ปลานี่นี่มันออกลูกได้
เบิดละ
โอ้ไปนอนกิน
ปีนะเฮ้ย ปีออกนะ
บอกไปนอนกินอีก
อีปีออกนะ <laughs> โอ้แมงวันดิ
มาเพราะว่ามันยังกันเขาลูกตา
บอกป้าเอื้อยก็เคยหล่าว่าให้ลูกกะขา มันสิมาอยู่นี่
น้ำเมียเงึ้งแล้วลงแล้วผู้
ลูกกะนะ
อืม
โอ้ยน้ำเราก็มีอยู่เนาะ
เบา
เอาตัวไหนลูก
เบา
เฮ้ย
พวกมาตื่นทำหน้าเรามันก็
เบา
ปื้มกันเข้าไป
เบาเบา
หายฮะ
นะ
เบา
โอ้ยอีกเรื่องเนี่ย
สบายดีปะลุงนะแม่ลูก
เบา
เออเกิ้งก็สบายดีปะลุงก่อนสบายดี
นี่ยังไง ดูเรื่อง
โอ้ย
จะไป
จากภาษายังเอาโลดบาทนี่ นี่พ่อจูบให้อยู่
ดูด้วย ดูไปเรื่อง
มันก็
ดูไปดูดูดูไปเลย
อ่ะ
ฮะ
นี่นี่นี่
ว่า
มันยังเงื่งลกกาของอะไรยินหนาใหญ่เว่าในคลิปว่า วันที่เช้าสามเช้าสี่พ่อใหญ่สิผ้าดำหน้าพ่อใหญ่พามสิผ้าดำหน้า
อืม รถพญาพามเนาะอ่องล้านเสียน่ะนะ อ่องละเออฉุกรถเข็น
จังหวะพากันขึ้นมาน่ะ
อืม
ชวนมันดูแม่ชวนไปดำนาดู
ไปดำหน้าน้ำอันลุงยิ้มเนาะ ไปดำหน้าน้ำลุงยิ้มเนาะ
ไปขี้ต้มไปขี้ต้มไปบ่
ไปบ่ ไปบ่ไปดำหน้าน้ำลุงยิ้ม
บ่
ไปจะเป็นห่วน
อ๋อเขาถอนให้จำเมื่อแล้วเขายังมาหวน
ตกไปแน่
เป็นห่วน
มันไปหุงเขา หุงเยอะ เอฟซีถามว่าเจ๊ดำยังเจ็บแขวอยู่บ่
อ่า
แต่รับตอบเฮาแล้วก็ยังว่าบาดเจ็บก็เจ็บพี่น้องเอ้ยเฮาบอกแล้วว่ายาก็บ่ต้องกินดอกแม่เอ้ยคันปานนั้นแหละ
อืม อืมขนุนลูกขนุน
บาดบ่เจ็บแล้วก็กินได้เราอ่ะ
เจ็บจะกินได้
อีแม่บอกให้สบายดีป่าลุงบอกแม่ใหญ่สบายดีป่าลุงพ่อ
สบายดีพี่น้อง
จนสดแม่ขนมเออสบายด
เห็นอันปลาเอื้อยกับอันเคยหีลาเสาะละยางไปเบิ่ง
อันนี้อาชีพเนี่ยอ่ะ
นั่นคือบ่มาเอาสัญญง
ขึ้นแล้ว
เอาบ่ชิดเนี่ย
บอกว่าป้าตี้แยงนะเทียงน่ะ เคยหลาก็ขึ้นนะเด้อปลาเอื้อย
นี่ นี่
เด็กเสอนกับเสอนลูกกับปลาดำ มาที่หามา
ไอ้
มากะเราขักอะไร มันกำลังขึ้นกินพุย ของเราหวานนักแต่ได้หวานพุยน่ะก็เป็นจากจาก
ลายคอยหวานหวานเนี่ยใช้ร้านรถเราอะจะขอยังใช้ร้าน
ลายลายเสือพ้นบอกมา
ไปอยุแหล่งโบกนั่นมันไงนะ ไปดำหน้าน้ำลุงยิ้มไปอยุลูก แม่ว่าสิย่างไปแต่เมื่อวานเนี่ย ว่าเพื่อนผมมาเอา <laughs> ผมเอากระปูแค่แม่นเอาลงไว้แต่เมื่อวานนี่ก็เลี้ยวเลยดิ มากำเม็ดมันไปแลกกันกับแหน่เดียวกันแค่เอ้ย ถ้าถามลุงเจ้าก่อน
ให้ไม่เท่า คุณน้าต้องซับกล่าวคุณน้า บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เห็นแม่ใหญ่อยู่ หึ
บ่เฮ็ด น้องซับกล่าว อะไร
อันนี้
โน่โน่ เอ้ย อะ อ่าไปจับนะ
พี่เจนี่ นี่ นี่นี่ นี่ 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 นี่นี่
แกงไข่ มุกสมหน่อไม้เจ้ากลับไปให้แม่น้องดำกินนะแม่ มุกสมหน่อไม้นะ แกงหน่อไม้เมื่อวานนี่ <laughs> นั่งไม่ได้กิน
นางบอก
<laughs> แกงหน่อไม้เฮ้ยว่าสิเมื่อวานนี่กูบ่ได้แกงหน่อไม้ให้มึงมื้อนี้กูเอาสมมันมาให้ว่าสิ
กูสิอันกูสิแกงหน่อไม้ไว้แกงลงไปเอาเทียงเอาหน่อไม้อันเทียงลุมเออห้องกูนี่เด้อ นางว่า
มาเบิ่งไหมซับนี่นะ
ลาแหละพี่น้องพอกันคลิปหนาสบายดีย่างหวนไป หวนมาอยู่เด้
นางก็บอกห้องนี่นะ